สวัสดีครับแฟนหงแดงทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหงแดงอัปเดต พอดแคสต์ที่รวมทุกเรื่องของลิเวอร์พูลมาไว้ให้คุณที่นี่ที่เดียว ครบจบในตอนเดียว วันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2025 ครับ เรามีข่าวร้อนๆ สดๆ จากหลายแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ทั้งจาก This is Anfield, The Guardian, Liverpool Echo, The Liverpool Offside, Talksport และอีกเพียบ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ลิเวอร์พูลสนใจ Giovanni Leoni ดาวรุ่งร่างใหญ่จาก Parma เริ่มกันด้วยข่าวแรกจาก Liverpool Offside ครับ ลิเวอร์พูลกำลังติดตามดูฟอร์มของ Giovanni Leoni กองหลังดาวรุ่งชาวอิตาลีจากสโมสร Parma เด็กคนนี้สูงถึง 6 ฟุต 5 นิ้ว อายุยังไม่ถึง 20 ปี แต่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา ฟอร์มดีจนทั้งนิวคาสเซิลและท็อตแนมก็กำลังจับตามองเหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่า Parma ยังไม่อยากขายตอนนี้ครับ พวกเขาต้องการเก็บไว้ปั้นต่อก่อน หลุยส์ดีอาร์สขอขึ้นค่าเหนื่อย เตรียมย้ายถ้าไม่ได้ตามที่หวัง ข่าวนี้รายงานโดย This is Anfield ว่าหลุยส์ดีอาร์สปีกตัวจี๊ดของเรากำลังเรียกร้องสัญญาฉบับใหม่ และต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น ถ้าสโมสรไม่ยอมเจรจา เจ้าตัวพร้อมเปิดทางให้บาเยิร์นมิวนิกหรือบาร์เซโลนาทันที ลิเวอร์พูลยังไม่อยากขายครับ แต่ก็มีการตั้งค่าตัวไว้ประมาณ 70-85 ล้านปอนด์ ถ้ามีข้อเสนอมาจริง ทีมก็อาจต้องคิดหนัก ดาร์วิน นูนเยส นาโปลีเตรียมยื่นข้อเสนอ 55 ล้านยูโร อันนี้มาจากเว็บ Liverpool Offside รายงานว่านาโปลีเตรียมยื่นข้อเสนอประมาณ 55 ล้านยูโร รวมโบนัส เพื่อขอซื้อดาร์วิน นูนเยส ลิเวอร์พูลยังไม่ตอบรับอย่างเป็นทางการ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ โดยแหล่งข่าวระบุว่า หากข้อเสนอทะลุ 60-65 ล้านขึ้นไป ทีมก็พร้อมเจรจา ประเด็นคือ ถ้าได้เงินจากการขายนูนเยส ลิเวอร์พูลอาจเอาไปคว้ากองหน้าคนใหม่ เช่น เอกิติเก้หรือวิกเตอร์ กิโอเคเรสก็ได้นะครับ แมตช์อุ่นเครื่องกับเพรสตันจะเล่นตามกำหนด พร้อมพิธีไว้อาลัยให้โจต้า ข่าวนี้จาก This is Anfield เช่นกันครับ แม้ทีมจะอยู่ในช่วงโศกเศร้า จากการเสียชีวิตของดีโอโกโจต้าเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่แมตช์อุ่นเครื่องกับเพรสตันในวันอาทิตย์นี้ เวลา 3 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่น จะแข่งตามกำหนดแน่นอนครับ จะมีพิธีไว้อาลัยก่อนเริ่มเกม และจะถ่ายทอดสดให้แฟน ๆ ได้รับชมผ่าน ITV1 ด้วย กาเรตเทเลอร์จ่อคุมทีมลิเวอร์พูลวีเมนข่าวนี้จาก The Guardian รายงานว่าการเรตเทเลอร์ อดีตกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้วีเมนส์ทีมกำลังเจรจากับลิเวอร์พูลเพื่อเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลวีเมนคนใหม่ นี่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของทีมหญิงเราครับ เพราะเทเลอร์เป็นโค้ชที่มีประสบการณ์พอสมควร เคยพาแมนซิตี้คว้าแชมป์ WSL มาแล้ว เอาละครับ วันนี้เราได้อัปเดตครบทุกข่าวสำคัญจากแหล่งข่าวระดับโลกกันแล้วนะครับ ทั้ง This is Anfield The Guardian Liverpool Offside Talksport เรียกว่าข่าวไหนดัง ข่าวไหนจริง เรารวมมาไว้ที่นี่แล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พอดแคสต์ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลในทุกวัน แล้วเจอกันในตอนหน้า สวัสดีครับ